หืม
เจ้าคือใครเนี่ย
ข้า ข้าคือใครเหรอ
ใช่
ข้าก็ไม่รู้
ทำไมพูดติดติดขัดๆอย่างนั้นนะ เป็นอะไรคุย
ข้าไม่เคยคุยกับแม่หญิงอะ
โอ้คิดซะว่าข้าเป็นผู้ชายแล้วกันนะไม่จำเป็นต้องคิดว่าข้าเป็นผู้หญิงหรอกเอ้า
เออ เออ เออ
ไม่ต้องมองต่ำอ่ะเดี๋ยวใส่เสื้อให้ก็ได้นะ เอา
อืม
โอ้
ว่าไงท่าน
ค่อยๆพูดใจเย็นๆน่ะ คิดว่ากับผมเป็นผู้ชายก็ได้นะครับ
โอเคท่านโอเค เออ ว่าไงหรือท่าน
ข้าถามว่าเจ้าเป็นใคร
ข้าคือ
คือ ไม่รู้ก็ได้นะ
ข้าคือ ชะตาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้
โอ้ย เปิดบัตรมาเลย ขอดูบัตรหน่อย
เจ้าขอดูบัตรข้าหรือ
อ้าวทำไมดูไม่ได้อะ
ข้า ข้า เออ แป๊บนึงนะข้าลืมชื่อตัวเอง
ข้าดูไม่ได้เหรอ
ได้สิ
ข้าสามารถเข้าประตูตรงนู้นแบบเปิดปิดเปิดปิดได้เลยนะ
ทำไมน่ะ
ที่เห็นไหมเนี่ยมันเขียนว่าอะไรนะข้าเป็นอะไร
เออ
ข้าแค่ถามชื่อขอดูบัตรมีพิรุธทำไมเนี่ย วินเซนต์วิลสัน
ใช่
ไอชื่อนี่มันเรียกยากหรือไงนะ
ข้า
เอา ใจเย็นๆ
ข้าอายนะข้าอายแม่หญิงนะก็ไม่เคยคุยด้วย
ข้า แค่ถามชื่อให้ตายสิขำคิกคักคิกคักคิกคักจะคิดว่าข้าเล่นตลกอยู่หรือไงนะ
บ้าเอานะ แล้วท่านล่ะชื่ออะไร
ข้าชื่ออาเบล
อาเบลปะเปล่า
แล้วทำไมต้องฮืม อะไร
ก็ชื่อท่านไงก็จะรู้ชื่อท่านไง แล้วก็อืม
นี่เจ้ามีพิรุธตั้งแต่เจ้าอยู่คาราวานไหนเนี่ย
แล้ว ข้าไปมีคาราวาน
แล้วทำไมต้องพูดกระอักกระอ่วงอย่างนี้
ข้าอายหญิงน่ะ
อายผู้หญิงก็บอกแล้วไงว่าข้าไม่ใช่ผู้หญิง
เขินอายน่ะ อืม ก็ ท่านสวยเกินไปน่ะ
เออข้าว่าตาเจ้าน่าจะบอดนะ
ข้าก็มองที่ที่ข้าเห็นนะ
ข้าว่าตาเจ้าน่าจะมีปัญหานะขนาดเจ้าใส่แว่นแล้วนะเนี่ย
ก็ข้าเห็นอย่างนั้นข้าก็ พูดตามที่ข้าเห็นน่ะ
ยกมือทำไมนะ
ปะเปล่า
นี่เจ้าเป็นอะไรเนี่ยเจ้าคุยกับข้านี่มัน
เอ้ย
<laughs> อะไรขนาดนั้นนะ
เปล่า ข้าไม่เป็นไร